พบกับอาโนและก็เหมือนเดิม เขามีเงินใช้แค่$5ต่อสัปดาห์เท่านั้น นี่อานี่ได้เวลาหางานดีๆแทนที่จะรับจ็อบประหลาดจากคนแปลกหน้าแล้วนะ ยาสีฟันรสเบอริโต้งั้นเหรอ บ้าไปแล้ว ไม่อย่ากินนะไอ้บื้อเอ้ย ยาสีฟันมีฟลูออไรด์การกินยาสีฟันเพียง 0.01 ออนซ์ สามารถเพิ่มระดับฟลูออไรด์ในร่างกายได้ หากกินแบบนี้เป็นเวลา 30 วัน อาจจะกลายเป็นโรคฟลูออโรซิสได้ ปากของนายจะกลายเป็นหอศิลป์ฟันแต่ละซี่จะกลายเป็นจิตรกรรมมีลวดลายและสีสันที่ต่างกัน อาโน ฉันว่านายหาเงินจากการทดลองกับร่างกายเก่งไปนะ แต่อาจมีปัญหานิดหน่อย ไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวที่ต้องการถ่ายรูปกับนาย แต่ยังรวมถึงทันตแพทย์ด้วย ก็เพราะว่านายเป็นคนเดียวที่กินยาสีฟันตลอด1 สัปดาห์ เป็นเรื่องที่ยากจะเชื่อ หากกินยาสีฟันร่วมกับอาหารฟาสต์ฟู้ด ความเสี่ยงของการเป็นโรคอ้วนจะเพิ่มขึ้นหลายเท่า เพราะสารต้านจุลินทรีย์ที่ควรต่อสู้กับแบคทีเรียในช่องปาก พวกมันกลับทำลายไมโครไบโอมในกระเพาะอาหาร รบกวนระบบการเผาผลาญและจะระเบิดนายเหมือนลูกโป่งวันเกิด มีข่าว2เรื่อง เรื่องดีก็คือพ่อค้ายาสีฟันเถื่อนถูกจับเข้าคุก ส่วนข่าวร้าย นายตกอยู่ในสภาพที่แย่มาก และผลวินิจฉัยก็ออกมา นายติดยาสีฟัน ใช่แล้วใครจะไปคิดว่ายาสีฟันไม่กี่ชนิดอาจทำให้นายตายได้ ทีนี้ก็เตรียมรับการบำบัดสุดโหดได้เลย ไตรโคลซานที่พบในยาสีฟันบางชนิด เพียงแค่หลอดเดียวก็สามารถทำลายระบบประสาทได้ นายจะรู้สึกแขนขาชา ความหนาวสั่นแบบ non-stop จะไหลไปทั่วร่างกาย อาการสั่นจะเป็นปัญหาไม่นาน เพราะประสาทจะสูญเสียการควบคุมกล้ามเนื้อในที่สุด อาโน เมื่อคืนสนุกมากเลยล่ะสินะ มีบางอย่างบอกฉันว่าสมองนายเละเหมือนกับห้องตอนนี้เลย นายจำอะไรไม่ได้จริงๆเหรอเนี่ย อาโน หรือว่านายเมื่อคืน ได้กลายเป็นชายฉกรรจ์แล้วสิท่า ยินดีด้วย นี่คือครั้งแรกที่นายแหงเหล้า และนี่คืออาการแรกที่ตามมาล่ะเพื่อนเอ๋ย อาโน นายไม่ดื่มให้กับเพื่อนใหม่เหรอ จริงด้วยแน่นอน นายจะทำก็ทำ อาโน นายคงอยากจะจำเหตุการณ์นี้ไปนานๆละสิ มองในแง่ดี อย่างน้อยนายก็มีอะไรเล่าให้เพื่อนฟัง อย่างที่รู้กันผลของการดื่มเยอะเกินไป ไม่เพียงทำร้ายสุขภาพ แต่รวมถึงเงินในกระเป๋าด้วย เมื่อคืนไม่มีใครเปย์เก่งเท่านายแล้ว อาโน นายคือดาวเด่นของปาร์ตี้เมื่อคืน แล้วฟันหายไปไหนหมดเนี่ย พอจำได้ไหม ไม่เลยเหรอ อาโน นายคงไม่รู้ดื่มมากไปทำให้มีอาการก้าวร้าว และนายก็ชดใช้กรรมไปแล้ว ว้าว นายเจอวิธีแก้แล้ว กินแอสไพรินไง อ๋อ เดี๋ยวนะ นายลืมซื้อยามาเติมนะสิ แต่ว่าอาโน ปัญหาทั้งหมดอยู่ที่หัวนาย น้ำแร่คือยาแก้ชั้นดี ร่างกายนายขาดน้ำ ก็แค่เติมในส่วนที่หายไปจากร่างกายเท่านั้น แล้วแช่อ่างทำไม ฉันเข้าใจแล้วว่าอยากจะเลิกดื่ม แต่ก็น้ำยังจำเป็นอยู่นะ นายคงไม่คิดว่าจะหายแห้งง่ายๆละสิ มีใครเรียกสปีลเบิร์กไหม เรามีพล็อตใหม่สำหรับเรื่องจอ อะไรเนี่ยอาโน นายเรียกรถพยาบาลเหรอ อ๋อ นายเติมพลังด้วยพิซซ่าอร่อยสินะ แต่อย่าลืมล่ะ กลิ่นปาก มันคือผลลัพธ์จากการทำงานของตับที่กำจัดเอทานอลในร่างกาย หนึ่งในนั้นก็คือกรดอะซีติก ซึ่งมีกลิ่นที่เหม็นเป็นพิเศษ อ้าว อาโน นายจะนอนหลังจากกินเสร็จแล้วเหรอ เสียใจด้วย นายไม่ได้นอนหรอก การทำงานของซิริเบลลัมจะบกพร่องเพราะแอลกอฮอล์ เมื่อหลับตาสมองจะขาดข้อมูลและส่งข้อมูลผิดๆไปยังเปลือกสมองของนาย เตรียมตัวหัวหมุนได้เลยล่ะทีนี้ คราวนี้มึนตึ๊บแน่แน่ โอ้น่าสงสารอาโนเอ้ย ฉันจะบอกเคล็ดลับให้นะ ตอนนี้ชาอุ่นๆจะช่วยนายได้ นอนห่มผ้าแล้วก็หลับซะ เท่านี้ก็ไม่มีใครปลุกนายได้ แม้แต่เจ้าชายรูปหล่อ อาโน ฉันบอกแล้วมันได้ผล หวัดดี อาโน เฮ้ย เมื่อคืนเล่นเกมดื่มเบียร์สนุกเลยสินะ แต่อย่าลืมล่ะ เช้านี้นายมีประชุมยูทูบเบอร์ที่มี IQ ต่ำกว่า 60 คะแนน ถ้าไปสายตกงานแน่ ไม่มีเวลาไปเข้าห้องน้ำหรอกนะ อั้นไว้เพื่อน กระเพาะปัสสาวะสามารถเก็บของเหลว 150-200 มิลลิลิตรได้สบาย ถ้ามากกว่า 400 นายจะรู้สึกปวด คงดื่มมาเยอะละสิ ดูเหมือนเจ้านายจะอารมณ์เสีย และคงไม่ยอมให้ใครไปเข้าห้องน้ำแน่ๆ ของเหลวจะถูกดูดสู่ไตและไหลผ่านท่อสู่กระเพาะปัสสาวะ นายคงจะรู้สึกปวดเมื่อยนะอาโน เพราะว่าถ้ากล้ามเนื้อถูกใช้ในการอั้นฉี่ ฉันว่าอย่าหัวเราะดีกว่าหรือจามหรือไอ เพราะมันจะทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง ซึ่งจะทำให้ฉี่เล็ด แค่โยเวลาพัก นายรอดแล้ว โดยปกติมนุษย์จะเข้าห้องน้ำวันละ 6-8 ครั้ง อุ้ย โชคไม่ดีนะอันนี้ ในอดีตคนเราสามารถทิ้งช่องในที่สาธารณะได้ ส่วนการแบ่งห้องน้ำชายหญิงเกิดขึ้นครั้งแรกในปี 1792 โอเคหมดเวลาพักแล้วเพื่อน ถึงตานาย present แล้ว ถ้าหากนายอั้นไว้นานผนังกระเพาะปัสสาวะยืดทำให้อั้นได้เยอะขึ้น แต่นี่ก็อันตราย เพราะกรดและแบคทีเรียจะไหลย้อนกลับไปยังไตทำให้กรวยไตและกระเพาะปัสสาวะอักเสบไง อาโนดูเหมือนทุกคนจะชอบใจที่นายทำตัวบ้าบอนะ เอาหน่อยอาโนฉันรู้ว่านายทนได้ประชุมอีก50 ครั้งนายก็เป็นอิสระ เอาละเรียบร้อยกลับบ้านได้ อาโนฉันแนะนำว่าอย่าขยับตัวกระทันหันล่ะ กระเพาะปัสสาวะที่เต็มอาจจะแตกได้ เย้เกือบถึงบ้านแล้ว เหลือแค่ต้องฝ่ารถติดตอนเช้าให้ได้ เดินช้าๆ นี่โอกาสมาถึงแล้ว การแข่งขันกินเผ็ด Blessing Surfer ก็ไปที่นั่นด้วย เฮ้ยอานี่คู่แข่งของนายก็คือคนเม็กซิกันปีศาจตัวเป็นๆและนายอาโนต้องกินพริกเผ็ดที่สุดในโลก แคโรไลนาริปเปอร์พระเจ้าทรงเมตตา อาหารเผ็ดไม่ได้เป็นสาเหตุของโรคกระเพาะ แต่มันเกิดจากแบคทีเรียที่เข้าสู่ร่างกายผ่านอาหารดิบ หากป่วยไม่ร้ายแรงการกินอาหารรสเผ็ดยังช่วยป้องกันการแพร่เชื้อแบคทีเรียได้อีกด้วย แต่จำเอาไว้หากอาหารรสเผ็ดทำให้รู้สึกไม่สบายก็ลดจำนวนลงซะ ยิ้มเข้าไว้อาโนนอกจากนี้อาหารรสเผ็ดส่งผลให้เกิดการหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขหลังจากสัมผัสกับพริก ไม่ควรขยี้ตาไม่ว่าจะยังไง เพราะเยื่อเมือกจะไม่ได้ และอย่าพยายามล้างด้วยน้ำเพราะจะทำให้รู้สึกแสบร้อนมากขึ้น นมช่วยได้กรดซิตริกที่มีอยู่ในนมมะนาวหรือส้มสามารถล้างแคปไซซินออกจากต่อมรับรสและบรรเทาอาการได้ สู้หน่อยอาโนนายทำได้ ไอดอลมองนายอยู่ นั่นแหละ เฮ้ยอานี่วันนี้คงได้ทานเนื้อดิบเหมือนสัตว์กินเนื้อนะ สัมผัสได้ถึงระดับอะดรีนาลีนและความก้าวร้าวที่พุ่งพล่านไหม แน่นอนมันค่อนข้างยากที่เคี้ยวเพราะฟันมนุษย์ไม่ได้ถูกออกแบบให้กินเนื้อดิบ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆจะดีกว่า เหมือนกับที่เผ่ามองโกโบราณทำกันความจริงแล้วอาหารเนื้อดิบชื่อดังสเต็กทาทาก็ตั้งชื่อตามพวกเขา เมื่อไม่มีซีเรียลผักผลไม้ การไหลเวียนของกลูโคสที่ให้พลังงานในร่างกายจะหยุดลง ตับจะเริ่มกระบวนการเปลี่ยนไขมันให้กลายเป็นพลังงานที่ร่างกายต้องการ และน้ำหนักของนายจะเริ่มลดลงถึง 5 กิโลต่อสัปดาห์ ในระหว่างนี้กล้ามเนื้อจะเริ่มคายน้ำและผอมแห้ง นี่จึงเป็นเหตุที่ว่าเนื้อดิบเป็นที่นิยมต่อดาราและนางแบบในฮอลลีวูด ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดจะพุ่งกระฉูด และต้องรับความจริง โอกาสที่จะเป็นโรคหัวใจจะเพิ่มสูงขึ้น ลำไส้จะเต็มไปด้วยกรดอะมิโน ซึ่งประกอบไปด้วยแบคทีเรียจากผิวหนังของนาย ซึ่งจะทำให้มีกลิ่นตัวที่แรงมากๆ เนื้อดิบมีจุลินทรีย์ที่เป็นอันตรายหลายตัว เช่น อีโคไล ซัลโมเนลลา และลิสเตอเรีย และทำให้นายต้องทรมานจากท้องเสีย อาเจียนและอาการปวดท้องโดยทั่วไป แต่เมื่อร่างกายสามารถปรับตัวกับอาหารได้ นายจะมีพลังงานเยอะและร่างกายที่แข็งแรง ซึ่งมีสาเหตุจากระดับเทสโทสเตอโรนและวิตามินดีที่เพิ่มสูงขึ้น แม้แต่บรูซลีก่อนที่เขาจะขึ้นสู้มักจะกินสมูทตี้เนื้อดิบหนึ่งแก้วเสมอ บรรพบุรุษของเราก็เคยกินเนื้อดิบเหมือนกัน แต่วิถีชีวิตก็เปลี่ยนไปเมื่อพวกเขารู้วิธีใช้ไฟ และเริ่มทำอาหาร ซึ่งนั่นทำให้การย่อยอาหารสั้นลงถึง2 ใน 3 ดังนั้นพลังงานจึงไหลเวียนจากท้องไปสมอง ทำให้เกิดวิวัฒนาการทางความรู้ขึ้น มนุษย์จึงเริ่มคิดแบบแอบสแตรกและสร้างภาษาที่ซับซ้อนขึ้น ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คืออารยธรรมสมัยใหม่ ดังนั้นกินเถอะเพื่อน อาโนกินเลย แล้วไม่นานนายจะมี IQ ไม่ต่างจากมนุษย์ถ้ำหรือนางแบบชั้นนำซึ่งทั้งคู่ก็ไม่ต่างกันนักหรอก อันนี้นายเติมเงินในฟาร์มออนไลน์จนหมดเหรอ โอเคตามใจ นายคงต้องกินอาหารในเกมไปนะ แต่ว่ารู้หรือเปล่า บิลเกตเป็นเจ้าของการ์ดทองแมคโดนัลล์มีสิทธิ์กินได้ฟรีทุกมื้อ แน่นอน นายคงอยากได้มากกว่าใครเขา เริ่มตรงไหนดี ดูกัน ฉันแนะนำ Suicide Burger จากเบอร์เกอร์คิงที่มีแป้ง4ชีส4และเบคอน รวม 800 แคลอรี่ และยังมีเฟรนช์ฟรายมิกกี้ดี ซึ่งมีส่วนผสมลับ 19 ชนิด อาโน กินสิ เบอร์เกอร์แค่ชิ้นเดียวมีชิ้นส่วนจากวัวกว่า 100 ตัว ในอุตสาหกรรมฟาสต์ฟู้ด วัวกว่า 50 ล้านตัวถูกเชือดในแต่ละปี ทานเสร็จหรือยังล่ะ ดื่มน้ำอัดลมสิ มันฟรี เพราะจะทำให้นายอยากอาหารขึ้นไปอีก เพื่อตอบสนองความต้องการ ตอนนี้แมคโดนัลล์ 39,000 สาขาเปิดใน 120 ประเทศทั่วโลก ในอังกฤษ น้ำมันที่ทอดแล้วจะถูกเอามาเติมรถยนต์ ใน 20 ปีที่ผ่านมาน้ำหนักเฉลี่ยคนบนโลกเพิ่มขึ้นเป็น 3 เท่า อยู่เถอะอาโนอาหารแบบนี้น้ำหนักจะเพิ่มขึ้น 10% ของร่างกายในทุกเดือน และส่งผลให้ อาโนหยุดได้แล้ว ตอนนี้นายเป็นเบาหวาน2 ชนิด เป็นซึมเศร้า และหลอดเลือดมีแต่ไขมัน ซึ่งมันจะทำให้นายเป็นโรคหัวใจได้ง่ายมาก ฟาสต์ฟู้ดมีแคลอรี่สูง แต่ปราศจากวิตามินและแร่ธาตุ คำแนะนำนายควรทำอาหารสุขภาพกินเองที่บ้านเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นเป็นเรื่องใหญ่แน่ นั่นแหละเก่งมากอาโนเอางี้ไหมล่ะฉันจะแวะมาทานมื้อเย็นกับนายวันนี้ พระเจ้าช่วยอาโนนายทำบ้าอะไรเนี่ย หมูย่างเค้กช็อกโกแลตคาราเมลอีก ฉันไม่ได้หมายความแบบนี้ไม่ใช่แค่ฟาสต์ฟู้ดนะเพื่อน แต่ต้องห้ามทานอาหารที่มีแคลอรี่สูงทุกชนิดแถมนายก็กินเยอะไป แล้วอย่าลืมของหวานด้วยล่ะ อาโนดูเหมือนการเพิ่มน้ำหนักจะเป็นความสามารถพิเศษของนายเก่งจริงๆเลยเนี่ย เอาล่ะอีกเดี๋ยวนายคงได้เล่นบทนำ นายจะได้เป็นดาว อ๋ออย่างนี้นี่เอง เขาถึงต้องการนักแสดงที่มีน้ำหนักเยอะๆน่าเสียดายอานี่ดูเหมือนความพยายามของนายจะเปล่าประโยชน์นะแถมค่าแรงยังไม่พอจ่ายค่ารถกลับบ้าน นายตัดสินใจเดินกลับเหรออาโน นี่อาโน นายสบายดีไหมเนี่ย ด้วยน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น กระดูกของนายต้องรับแรงมหาศาล เราต้องคำนวณดัชนีมวลกาย ความสูง 152 เซนติเมตรน้ำหนัก 93 กิโลกรัมค่า BMI ของนายสูงกว่า 40 นั่นคือโรคอ้วนระดับ 3 นะเพื่อน นายต้องการความช่วยเหลือด่วนแล้วอันนี้โทรเบอร์นี้นะเพื่อนของฉันจะพานายไปยังสถานที่พิเศษ ที่นี่เพียงไม่กี่นาทีไขมันส่วนเกินจะถูกดูดออกจากร่างกายของนายไอ้ยา นายดูดีทีเดียว ตายแล้ว ผิวที่เหี่ยวยานจะช่วยเตือนสติไม่ให้ทำอะไรโง่ๆในอนาคตอีก ส่วนไขมันที่ถูกดูดออก ในตลาดมืดบริษัทเสริมความงามบางแห่ง ยินดีจ่ายสูงถึง 15,000 ดอลลาร์ต่อกิโลกรัมเชียวนะ เอาละอาโน กลับบ้าน เปิดทีวีซะ แล้วก็ทำกิจวัตรอย่างเคยนายก็รู้ทำตัวซื่อบื้อเหมือนเดิมไง